ฮัลโหลฮัลลี่เพื่อนเพื่อนมาดูมาดู วิมาเดินวันนี้อากาศแดดดีที่สวิตเซอร์แลนด์ร้อนมาก ก็เลยมาถ่ายคูหาบ้าน คอนโดมิเนียม Luxus from Vivi มาซาน หลังแรกค่ะ รอ2 ปี อันนี้ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12ด้านหลังมี12คูหา นะคะ อาณาจักรของ Vivi ซาน2 ปีก็สิขายแล้วก็สิเมื่อปัด หลังแรกค่ะ ของ Vivi หลังแรกเนี่ย บ้านพี่ Vivi หลังแรกค่ะ ร้อนมากเลยนะคะ ก็เลยมาอัปเดตให้ดู แล้วก็เอาไว้เป็นที่ระลึก จะขายแล้วค่ะ จะ Vivi จะขาย สมัยก่อนวีก็ทำงาน พี่ Vivi ทำงานอยู่ตรงนี้ ทำความสะอาด ดูแลบ้านให้ ทุกคน ฝรั่งจ้างอะไรก็ไปหมดนั่นแหละค่ะนะคะ หลังแรกนี้ของ Vivi นะคะ ก็เลยมาอัปเดตให้เพื่อนๆดู ไปแล้วมาซื้อต้นดอกไม้เดี๋ยวกลับบ้านก่อนเดินแล้ว2 นาที เดี๋ยวจะอัปเดตให้ดูนะคะว่า คูหาโซเชิญไหมสวยไหม หลังแรกค่ะหลังแรกติดกับนี่รถวิ่งมา บ้าน Vivi หลังแรกเลยค่ะหลังแรก